สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาที สวดมนต์กันต่อไป วันนี้วันอังคารที่สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ใช้เล่มนี้ครับ สวดมนต์ข้ามปีดีทันตา สวดมนต์ทุกเวลาดีทันใจ นะ ตอนนี้บ่ายสามโมงกว่านะ มาอยู่ที่ ร้านเลอบอนเนอร์ เขาค้อ อยู่ใกล้ๆกับวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะ เนี่ยก็ได้จังหวะก็มาสวด มีจังหวะก็สวด มีจังหวะก็สวด สมกับชื่อหนังสือไง สวดมนต์ทุกเวลาดีทันใจครับ ตอนเช้าสวดไปจนถึงบทวัตกะปริต ตอนนี้ก็มาสวดบทต่อไปครับ บทอาตานาติยปริต อาตานาติยปริต แหม สวดไม่ผิดครับ <laughs> อ่านไม่ผิด อ่านไม่ผิด วิปัสสิสนมาตุจาคุมันตาสสีรีมโต สิกิสปีนมาตุสาภภูตานุกัมปิโน เวสภูสนมาตุนหาตกาสตปาสิโน นามาตุกกุสันทาสมาราเสนปมาทิโน โกนาคมนาสานามาตุพรัมมนาสวุสีมโต กาสปาสนามาตุวิปมุตตสาปสัพพที อังคีรสัสสานามาตุสกยปุตตัสสาสิริมโต โยอิมังธัมมมะเทเสสิสัพพทุกขาปนูทนัง เยจาปินิพุตาโลเกยถาภูตังวิปัสสิสุง เตชนาอปิสุนามหันตาวีตสารธา หิตังเทวมนุสสานังยังนมัตมัต หิตังเทวมนุสสานังยังนามาสันติโคตมัง วิชาจารณสัมปันนังมหันตังวีตสารทัง นะโมเมสัพพพุทธานังอุปันนานังมเหสีนัง ตันหังกโรมหาวีโรเมธังกโรมหาสโย สารนังกโรโลกหิโตทีปังกโรจุตินทโร โกนทันโยชนะปาโมโขมังคโลปุริสาสโพ สุมโนสุมโนทีโรเรวโตรติวัฒโน โสภิโตคุณสัมปันโนอโนมัทาสีชนุตตโม ปทุโมโลกปัจโจโตนารโทวรสารถี ปทุมุตตโรสัตตสาโรสุเมโทอปติปุคโล สุชาโตสัพพโลกาโคปิยทัสสีนาราสโพ อัตถทัสสีการุณิโกธรรมทัสสีตโมนุโท สิทธัตโธอสโมโลเกติโสจวัฏตังวโร ปุตโสจวรโทพุทโธวิปัสสีจะอนุปโม สิขีสัพพหิโตสัทธาเวสภูสุขาทายโกกกุสันโธสัทวาโหโกนาคมโนรนันชโห กัสสโปสิริสัมปันโนโคตโมสักยปุงคะโว เอเตจันเยจะสัมพุทธาอเนกสตโกตโย สัพเพพุทธาอสมสมาสเพพุทธามหิทธิกา สัพเพทัสสพลูเปตาเวสารเจหุปาคตา สัพเพเตปฏิจานันติอาสพันธานมุตตมัง สีหนาทังนทันเตเตปริสาสุวิสารธา พระมจักกังปวเตนติโลเกอปติวัตติยัง อุเปตาพุทธธรรมเมหิอัฏฐารสหินายกา ทวติงสลาขนูเปตาสิตยานุพยัญชนาธราพยามปภายสุปภาสัพเพเตมุนิกุญชรา พุทธาสปัญญุโนเอเตสเพขีนาสวาชินา มหาปภามหาเตชามหาปัญญามหาพลา มหาการุณิกาทีราสเปสานังสุขาวหา ทีปานาถาปฏิฐาจตานาเลนาจปานินัง คติพันธุมหาสาสาสารนาจหิเตสิโนสเทวกาสโลกาสสะเพเอเตปรายนา เตสาหังศิรสาปาเทวันทามิปุริสุตตเม วจสามนสาเจววันทาเมเตตถาคเต สยเนอาสเนนะฐาเนขมเนจาปิสัพพตาสทาสุเขนรขันตุพุทธาสันติกราตุวัง เตหิตวังรคิโตสันโตมุตโตสัพพพเยนะจา สัพพโรควินิมุตโตสัพพสันตาปวัจจิโต สัพพเวรมติกันโตนิพุโตจตุวังภวา เตสังสัจเจนะสีเลนะขันติเมตตาภเลนะจา เตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจา ปุราติมัสมิงทิสาภาเคสันติภูตามหิทธิกา เตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจา ทากินาสมิงทิสาภาเคสันติเทวามหิทธิกา เตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเกนะจา ปัจฉิมัสมิงทิสาภาเคสันตินาคามหิทธิกา เตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเกนะจา อุตตรัสมิงทิสาภาเคสันติยาคามหิทธิกา เตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเกนะจา ปุริมติสังทาตารโททักขิเนนวิรุณหโก ปัจฉิเมนวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชาโลกปาลายสาสิโน เตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจา อากาสถาจะภูมิมัทธาเทวานาคามหิทธิกา เตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเมชยมังคลัง นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเมชยมังคลัง นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเมชยมังคลัง ยังกินจีรัตนังโลเกวิจติวิวิทังปุถุ รัตนังพุทธสมังนัตถิตัสมาโสถีภวันตุเม ยังกินจีรัตนังโลเกวิชติวิวิทังปุถุ รัตนังธัมมสมังนัตถิตัสมาโสถีภวันตุเม ยังกินจีรัตนังโลเกวิชติวิวิทังปุถุ รัตนังสังคสมังนัตถิตัสมาโสถีภวันตุเม สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวามนุสสานังพุทธเตเจนะโสตินานะสันตุปัตตวาสัพเพทุกขาวูปาสเมนตุเมสักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปริลาหูปสามานังธรรมเตเจนะโสตินานะสันตุปัตตวาสัพเพพยาอูปาสเมนตุเม นะสันตุปัตตวาสัพเพพยาวูปาสเมนตุเม สักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหูไนยังปาหูไนยังสังฆเตเจนะโสตินานะสันตุปัตตวาสัพเพโรคาวูปาสเมนตุเมสปีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตา มาเตภวัตตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทานสีลิสสะนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง ใจความสำคัญ เป็นบทสวดที่ท้าวเวสสุวรรณแต่งขึ้นทูลถวายพระพุทธเจ้า เพื่อประทานให้เหล่าภิกษุสวดคุ้มครองตนจากยักษ์ภูตผีปีศาจและเหล่าอมนุษย์ทั้งหลาย ปัจจุบันนิยมนำมาสวดขับไล่เสนียดจันไรและอำนาจคุณไสย โดยจัดเป็นพิธีกรรมใหญ่โตเรียกว่าสวดภาณยักษ์ อานุภาพ ป้องกันภัยจากภูตผีปีศาจยักษ์และวิญญาณร้ายตลอดถึงคุณไสยต่างๆ ประวัติ สมัยหนึ่ง ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ซึ่งมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา พากันดำริว่าเหล่าอมนุษย์ทั้งหลายที่อยู่ภายใต้การปกครองมีทั้งดีและไม่ดี พวกที่ไม่ดีไม่มีความเลื่อมใสในพระรัตนตรัย อาจจะเบียดเบียนทำร้ายพระภิกษุที่ปลีกตัวไปปฏิบัติธรรมในป่าเขาได้ จึงพากันไปที่อาตานาติยานคร ณ สวรรค์ชั้นจาตุมมหาราชิกา แต่งบทสวดเพื่อใช้เป็นมนต์คุ้มครองจากเหล่าอมนุษย์ แล้วนำมาทูลเกล้าถวายพระพุทธเจ้าเพื่อประทานแก่ภิกษุต่อไป ที่มา พระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐภาษาบาลีเล่มที่สิบหนึ่ง หน้าที่ สองร้อยเก้า ถึง สองร้อยสิบ ข้อที่ สองร้อยเก้า และเฉพาะวรรคแรก ที่ขึ้นว่าวิปัสสิสะจนถึงวันทามโคตมันตี ส่วนที่เหลือแต่งขึ้นโดยอาจารย์รุ่นหลัง ประยุกต์ใช้ ใช้ภาวนาเป็นมนต์ป้องกัน ใช้ภาวนาเป็นมนต์ปกป้องอาณาเขต โดยใช้ไม้ขีดเป็นวงกลมรอบที่พัก พร้อมกับสวดพระปริตร เฉพาะวรรคแรก ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะขีดบรรจบกัน ท่านว่ามีอานุภาพป้องกันวิญญาณร้ายไม่ให้เข้ามารบกวน ขณะสวดให้น้อมจิตระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าเจ็ดพระองค์ มีพระวิปัสสีพุทธเจ้าเป็นต้น และแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์และวิญญาณทั้งหลาย อ่ะ อาพอก่อนอาหารมารอละนะครับ ก็จะต้องขอแผ่เมตตาเนาะ บทแผ่เมตตาให้ตนเองนะ อาหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิตุโกโหมิ ปราศจากความทุกข์ อาเวโรโหมิ ปราศจากเวร อัปยาปัจโจโหมิ ปราศจากอุปสรรคอันตรายและความเบียดเบียนทั้งปวง อานีโคโหมิ ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ มีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้รอดพ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด บทแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย อัปยาปัจจาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้รอดพ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด บทอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล อิทังเมมาตาปิตุนางโหตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพระเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพระเจ้ามีความสุข อิทังเมยาตีนางโหตุสุขิตาโหนตุยาตาโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพระเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพระเจ้ามีความสุข อิทังเมคารูปัจจายาจริยานังโหตุสุขิตาโหนตุคารูปัจจายาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์และอาจารย์ของข้าพระเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์และอาจารย์ของข้าพระเจ้ามีความสุข อิทังสัพพะเทวตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลาย ขอให้เทวดาทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพะเปตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลาย ขอให้เปรตทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพะเวรีนังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพะสัตตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลาย ขอให้สัตว์ทั้งหลายมีความสุขทั่วหน้ากันเทิน เอากราบลาพระห้าครั้ง อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ไมหังมาตาปิตุนังวปาเท วันทามิสาทารัง ปัญญาวุธิกะเรเตเตติโนวาเท นามามิหัง